ค่อยออกจักหน่อย พอมันบ่หลุด
เอาลองดู สาธิตลองดูสิ
อันนี้เป็นการ สาธิตการตำ
พอคันเฮาอันนั่นเฮาก็ขายไปนำเอามันก็ได้หลายก็
ผ้าเช็ดเท้าเนาะ
แม่น
ส่งนะ
เป็นผ้าเช็ดเท้า
คันส่งมันก็ได้น้อย
นี่นะครับ
แต่ว่าเขาเอาเบิด บานคันเฮาขาย
ตำซะก่อน
มันก็ได้ขายเทื่อละผืนสองผืนแม่นบ่
สอดทีละจักอันนี่
เธอ
คันเฮาขาย
มันสั่นครูก็เลยสิได้ต่อ
มันสั้นอ๋อมันต้องใส่ยาว
บานคันเขาเจ้ามาเอามันก็ถือก็เฮาขาย
อันนี้คือได้จักผืนเนาะครับเนี่ย
หนึ่งผืนค่ะ
ผืนเดียว
ได้หนึ่งผืน
ครั้งละผืน
กางแบบเข้าตำศาสตร์เนี่ยเนาะ
คุณนายสิไปหยัง
แม่นค่ะ
คล้ายๆตำศาสตร์นะครับก
มาดูงาน
ไปหยัง
างแบบ
มาดูงานตัว
เขาเรียกว่าเขาอย่างเครื่องน้ำฟืมบ่นี่
ฟืม
ฟืมเนาะ
แม่นค่ะ
อันบ่ฟัดแห้งติ
กับ
แห้งก็ได้บ่แห้งก็ได้
เออแห้งก็ได้แล้วแต่เฮาสิจัด
แล้วแต่เฮาแล้วแต่เฮา
บ่
อ๋อมัดคือกันกับตำศาสตร์
อ้าว
ไงเรามาเราแฮงว่ามัดโตเราแฮงว่าตำแต่เรามือคมคมคมลงหล่น
นี่แหละครับ เฮ็ดกันก็ตำศาสตร์นะครับ นี่ครับเป็นเฮ็ดไอ้ ผ้าเช็ดเท้าจากเศษผ้าครับ
แบบของเมียคำลาก็ดีกันน้อม
ผ้าเช็ดเท้าจากเศษผ้า
เราก็ว่าของเรามันคือเป็นสั้นขึ้น
เออ
ผู้ใดเฮ็ดห้องให้เพิ่นแบบ
เอา เขาใส่อหยังนี่
กำนันซื้อมาแต่หนองโบกง
ไม้ นี่มันใส่เป็นลักษณะแบบใด
แปรแปร
มึงกับออกแบบไปเพราะยังนี้เฮ็ดให้จ้ะไม่แล้วเลย
ไหนดูสิดูไม้ดูสิ
เพราะยังเฮ็ดแบบ
ไม้เปียแปร
ไม้ไผ่
นี้ให้แม่
ไม้เปียแปร
ไม้แปรแปร
ตัวสิแวะเบิ่งแล้วมันสั้น
นี่ไม้เปียแปรอ๋อมันมีเข็มด้วยครับแน่นอนเลยนะ
เราซ้ำข้างไว้จังซี่
นี่ครับเข็มเพื่อเขาจะได้ เสียบกับผ้าได้นะครับ
ผู้ไล่ก็ไล่
นี่ครับผม เนี่ย แบบง่ายๆครับมือนึงได้จักผืน
เฮ็ดห้อง
วันละผืนสองผืนค่ะ
แบบไปเราเบิ่ง
วันละผืนสองผืนพอเพราะว่า
ใช่
แบบให้เราเบิ่ง
เป็น
มันจึงบ่ได้
อุตสาหกรรมขนาดย่อมขนาดครอบครัว
ใช่ค่ะ ว่างเมื่อไหร่เราก็ทำ
ห้องยาคุแล้วหน่อย
นี่ครับนี่สอดเป็นสินะครับ
ตำศาสตร์ห้องตำ
คล้ายๆตำศาสตร์เท่านี้แหละครับคล้ายๆตำศาสตร์
แต่บ้าบ้านคนละเอาของเพิ่นมาตำบ้าน
เป็นผ้าเช็ดเท้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ประมาณใดเนี่ยเฮากว้างยาวส่ำใด
คนละจะ เฮ็ดเป็นของเจ้าของพยางเฮ็ดให้พี่ไก่ใหญ่ใหญ่อยู่
กว้าง 20
ไงของอีน้องมันก็ไงเออ
หนักก็หนักสูงก็สูงยองไล่ละปวดเจียง
กว้าง 21
จังว่า
ว่าซั่น
กว้าง
มันจะออก
ยาว
21 กว้าง
นั่น
ยาว
21
เอายาง
16
นิ้ว
มามั่งออกย่อให้ไหม
ใช่ค่ะ
กว้าง21นิ้วนี่เนาะ
ใช่ มันอันนั้น
แต่เว
มันสูงโพดบาดนี้นั่งเก้าอี้บ่เป็นตานั่งน่ะมันปวดเอวปวดหลังปวดดาก
ลาถักบันถัก ทางนี้บ่ ถักทางไหนถักนี่ อ๋อถักนี่ครับเป็นการถักครับ
ถักสลับกันคือดาบนี่ละถักซ้าย
สลับกันคือศาสตร์จ้ะ
อ๋อ
ก็ถักขวาถักขวาก็ถักซ้าย
อันนี้เป็นการถักเป็นถักส่วนมันเนาะ
แม่น
ถักส่วนมัน อันนี้กลุ่มแม่บ้านห้วยแก้งนะครับเด้อ คุณแม่ประนอม ซ่องทองครับ
ขายผืนละ 20 บาท
ขายชิ้นละ 20 บาทครับผืนหนึ่ง20 บาท ใส่โดนครับผืนหนึ่ง
แต่โฆษณาให้ผู้โก
นี่ครับผม หลังจากที่ หอดขายเฮ็ดทั้งหมด
มา
<laughs> นี่ครับ งายเฟื่อมจริงนะครับเป็นเฟื่อมตำศาสตร์ธรรมดาเนาะ
ถ้าสมมุติว่าตำ บ่ เลิกไปบ่เลิกไปใส่นี่
เฟื่อมตำ
มือ
ได้จัก
ศาสตร์นะครับ
ละ3 ผืน 4 ผืน
ผืน
ว่ามันก็หลายๆผืนเนี่ย
อยู่
สี่หา
นะบ่แม่น
นี่ครับนี่ครับ
อยู่ยาย
แบบสามสี่
แต่ว่ามันสิซ่าน้ำกลางมันบ่
แม่น
ต้องตัดนะครับเพื่อให้มันเข้าให้เข้าเสมอกัน แล้วก็จะมาแต่งอีกทีหนึ่งเดี๋ยว
แต่ว่ากลางนี่กลางคือเฮาตำศาสตร์
ขามันสิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วผมสิให้พี่น้องเบิ่งตอนตัดตอนตกแต่งมันออกไปเป็นผืนนะครับผม
อย่าไปเฮ็ดแบบซักแล้วนั้นแล้ว อันนี้แล้วไว้ก็ ผูเอาผูเอา แบบซักน่ะยาย
ต้องยัดจั่งซั้นนะครับ
มื้อนี้เฮ็ดน่ะ
ยัดเพื่อบ่ให้มันเลยออกนะครับ เฮาก็ใส่ด้ายธรรมดานะครับ ใส่ด้าย
บ่ มันซักน่ะมันบ่เสมอไง
นี่ครับ ใส่ด้าย ไอ้ด้ายไนลอนเนี่ย ลอยไนลอนแดงนะครับ
โหลดเนาะ
นี่ครับ บ่ยากครับ เฮ็ดคล้ายๆ ตำสาด อันนี้แล้วแล้วครับ
บ่ยาก ลองเบิ่งดูผู้
เนี่ย บ่ยาก ลองเบิ่งดูล่ะ บ่ยาก ลองเบิ่งดูล่ะติ 20 บาทก็พอซื้ออยู่เด้อพี่น้องเด้อ 20 บาทน่ะ พุ้นน่ะ นะครับ งามครับ สวยงามแล้วแต่รูปร่างเฮานะครับ
เออ แล้วแต่เขา
นี่
แล้วแต่ผ้าเขาอะ
ผ้าอดทนครับนี่
หลายหลาย
นี่คือการทำทอผ้าเช็ดเท้าครับ ทอผ้าเช็ดเท้า แบบตำเอานะครับ บ่เป็นแบบถักมันออกไป มันมีแบบถักนำอยู่ อันนี้แบบตำเอานะครับ ตำคือ ตำคือตำหูกนี่แหละ ตำฟืมเฮานี่แหละนะครับ ตำคือตำสาดนี่แหละครับ นี่ครับ นี่เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ คือรูปแบบการทำผ้าเช็ดเท้าแบบบ้านๆ ครับ ขายผืนละ 20 บาทนะครับ บ่ทันแล้วนะครับนี่ บ่ทันแล้ว แต่ว่าก็
จบ บ่ทันได้สุดท้าย สุดท้ายแต่ยังไม่สุดท้าย
เสี่ยงส้นซะก่อน มัดซะก่อน
มัดซะก่อน
นี่ นี่ครับ บัดสุดท้าย บ่แม่นบัดสุดท้ายดอก
เกือบสุดท้าย
เกือบสุดท้ายมันออกไป นี่ครับ
สุดท้ายค่ะ
ใหญ่เติบเลยครับ ผืนหนึ่งนี่ พุ้นน่ะ
21 กับ 16 ความกว้างความยาว
นี่ครับ สวยงามนะครับ ผ้าเพิ่น เป็นผ้าเศษเนาะ
เศษผ้า
ผ้าเศษ ผืนละ 20 บาทนะครับ ตำหูกนี่แหละ คือตำหูก เฮ็ดไปจั่งซี้นะครับ จนครบ เดี๋ยวบัดสุดท้ายจั่งมาต่อ ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ขั้นตอนสุดท้าย
เสร็จแล้ว
นี่ครับ
ถอดยากแท้
ถอดยากแต่มันออกมาจั่งใด ออกมาข้างๆ อ๋อ มันเอาตะปูเหน็บไปจั่งซี้
แม่น นี่ครับ นี่ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านคือกัน
นี่ไง
ค่อยๆ ดึงออก
อันนี้อีหยังเพิ่นกี้บ่นี่
โฮง
ดึงออกจั่งซี้ โฮง
โฮงตำ
เออ โฮงตำหูก ตำสาด สมัยก่อนนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ ผืนหนึ่ง ผืนหนึ่งสวยงาม นี่ครับ สวยงาม สวยงาม สวยงาม
แล้วแล้ว
20 บาท
20 บาท
20 บาท โอ้ พอซื้อครับ พี่น้องเอ้ย พอซื้อหลายนะครับ ผม 20 บาท
ฝากไปขายสถานีเนี่ย
นี่ครับ โอ้ย ไปขายไสก็ได้ขายดอกครับ มันบ่ได้ยาก
ฝากไปขายสถานีตำรวจ
นี่ครับ เฮ็ดต่อครับนี่ แง่ของสิ
แม่น
แง่ของสิ นี่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วหนึ่งผืน
นี่ครับ
ไอ้บ่สิเก็บนี่ให้เบิ่ง ก็ยังว่าคันเกิดสุดท้าย
นี่สุดท้ายเลยครับ คือการเก็บส้นเนาะ แม่น เขาเอิ้นว่าเก็บเสี่ยงส้นมันออกไป
แม่น เสี่ยง
เสี่ยงส้นโดยการเสี่ยงส้นด้ายครับ เสี่ยงส้นด้ายลงไปนะครับ
โดยการถักทอ
นี่ครับ
อาบน้ำแล้วก็ว่าสิไปพุ่นซักผ้า
แยกออกไป แล้วก็จั่งตัดเนาะ
ไปหาแม่ใหญ่
แม่น
นี่ครับ สุดท้ายอีหลีครับ
สุดท้ายอีหลีเด้
ครับผม
บ่ทันได้ไป
คักๆ เด้อ
คักอีหลีบัด ซั่วสิได้เด้อครับเด้อ
20 บาทจะมาต่อเด้อ
นี่ครับ โอ้ย บ่ได้ต่อนะครับ 20 บาท
เอ้า พอโลไหน
นี่ครับผม
ไปขายสถานีตำรวจให้แน่ซั่นเนาะ